อืม อัดยังวะเนี่ย อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะครับ แต่ก็สวัสดีทุกคนด้วย ผมอันเอง
Your companion on the earth, standing ready for your word, a mark of change.
ก็คาดว่าคลิปนี้ไม่ลงวันที่ สามสิบ ก็ สามสิบเอ็ด นี่แหละฮะ แต่พยายามตัดให้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด เพราะว่ามันจะเป็นปีใหม่แล้วนะครับ แล้วก็อยากให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปส่งท้ายปีนะครับ เอาละ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ก็หายไป สาม เดือนเลยทีเดียว สาม เดือนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากๆ แล้วผมก็ได้ไปเรียนรู้การตัดต่อหรือแม้แต่กระทั่งการตัดปกคลิปอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปซะทีเดียวหรอกนะครับ ก็ได้มุมมองใหม่ๆอะไรแบบนี้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาทักทายแล้วก็กล่าวขอบคุณทุกคนนะครับ เป็นจดหมายรักที่ผมเนี่ยตั้งใจอยากจะบอกทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาประจำที่อยู่กับช่องผม หรือคนที่แวะเข้ามาดูคลิปสองคลิป หรือว่าคลิปที่มันไปปรากฏหน้าฟีดของทุกคน หรือว่าคนที่หลงเข้ามาใหม่ คลิปนี้คลิปแรกก็ตามนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีทุกคนเนี่ย ช่องของผมก็ไม่ได้เติบโตขนาดนี้ แล้วก็ผมก็คงไม่ได้มีแนวคิดอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับ ในการที่ทุกคนเข้ามาเนี่ย มันทำให้ผมได้รู้ว่าการที่เรามีคนที่แคร์เรา หรือว่าเราจะต้องแคร์ใครจริงๆเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าในวัยเด็กเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะตัวคนเดียวพอสมควร แต่มันก็ไม่ได้น่าเศร้าถึงขนาดที่ผมไม่มีเพื่อนนะครับ แต่ว่าในวงการนี้เนี่ย ก็คือผมหลงไหลอยู่คนเดียว ไม่ค่อยมีเพื่อนคุยเท่าไหร่ แต่จะมามีเพื่อนคุยจริงๆก็ประมาณมัธยมที่คนเริ่มรู้จัก YouTube หรือว่าในทาง ครีเอเตอร์ หรือนักแคสเกมที่ทุกคนเรียกกันเนี่ย เยอะมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีเพื่อน แต่ช่วงที่ผมเนี่ยตั้งใจมาทำจริงๆเลยนั่นก็คือตอนที่ผมขึ้นมหาลัยนะครับ
จากภาษาอิตาลีนะครับ ก็จะเป็นคำว่า sonnet ที่
เพราะว่าเหมือนช่วงมหาลัยเนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่ผมคิดว่าผมก็มีประสบการณ์พอสมควรแล้ว แล้วก็อะไรหลายๆอย่างทัศนคติหรือความคิดของผมเนี่ยมันเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ผมก็เลยเริ่มทำลงมือจริงๆเลยนะครับในช่วงมหาลัยนั่นเอง บวกกับสมัยนั้นเนี่ยช่วงมหาลัยปีหนึ่งของผมก็จะเริ่มแมสแมสแล้วก็คือรอแฮนนะครับ เป็น การทำคลิปแบบ long form ก็คือคลิปเดียวจบเลยเป็นเกมเดียวไปเลย ไม่ใช่แบบว่าแบ่งเป็น part ๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรประเภทนั้นเนี่ยมันเริ่มลดความนิยมลงมากๆแล้วนะครับ สมัยนี้เนี่ยคนก็ชอบดูอะไรถึงมันจะยาวนะครับ ก็ขอให้เป็นคลิปเดียวจบเลย ไม่อยากจะเป็น part ๆอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้การทำแบบ long form เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทใน YouTube เยอะมากๆ แล้วผมก็ชอบทำแบบนี้ เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่อยากที่จะทำรวดเดียวอะจบไปเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละ ถึงแม้ว่าในช่องผมจะมีแบ่งเป็น part ๆบ้าง แต่ว่า part ๆนั้นเนี่ยผมก็อยากที่จะแบ่งเป็นหัวข้ออะไรแบบนี้ครับ ในช่วงเริ่มทำแรกๆเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมลงคลิปไปเยอะมากๆเลยประมาณ ยี่สิบสามสิบ คลิป แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าคนดูของผมเนี่ยมันเท่าไหร่ก็ประมาณคนสองคน หรือแม้แต่ศูนย์คนด้วยซ้ำไอ้สองวิวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นผมที่ดูคลิปของตัวเองนะครับ ซึ่งจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยมันมาตอนที่ผมลงเกม Visual Novel เกมหนึ่งนะครับ ชื่อเกมว่า The Song of Saya หรือ Sayo no Uta ที่ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้จักผมในเอ่อผ่านเกมนั้นนะครับผม คือในตอนนั้นเนี่ยเกม Sayo no Uta มันเข้ามาในหัวผม เพราะว่า ผมคิดว่าอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วซายะเนี่ยมันคือเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่าเกม Sayo no Uta ผมรู้จักมาตั้งแต่ประถมหรือว่ามัธยมนี่แหละ แต่ว่านานมากๆแล้วนะครับ มันเห็นผ่านๆอะไรแบบเนี้ย แต่ผมไม่ได้รู้เนื้อเรื่องหรือว่าไม่ได้รู้แก่นหลักของมันจริงๆว่ามันเกี่ยวกับอะไรหรือว่ามันจะเล่าเรื่องยังไงอะไรแบบนี้ ผมก็เลยตัดสินใจที่อยากจะเอาเกมนี้เนี่ยขึ้นมาเล่าอีกครั้งนะครับ เผื่อคนที่จะคิดถึงหรือว่าคนที่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็อาจจะได้เข้ามาดูคลิปนี้ หรือแม้แต่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะได้รู้จักกับเกมนี้มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ใครที่อยู่ในวงการเกม Horror หรือจะเป็นเกมแนว Visual Novel อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักเกมอย่าง The Song of Saya หรือจะเป็น Saya no Uta กันนะครับ Song of Saya เนี่ยจะเป็น
ซึ่งผมบอกเลยว่ามันน่าทึ่งมากๆ ผมลงไปประมาณ วันสองวันมั้ง แล้วคลิปอะมันยอดวิวประมาณ ห้าร้อย วิว ซึ่ง ห้าร้อย วิวสำหรับตอนแรกของผมมันเยอะมากๆเลย เพราะว่า คือคุณนึกออกไหมว่าผมอยู่กับยอดวิวที่มัน ศูนย์มาตลอด หรือว่า หนึ่งสอง วิวมาตลอดนะครับ แล้วอยู่ๆมันพุ่งไป ห้าร้อย เนี่ย มันว้าวมากๆเลยนะครับ ในส่วนตัวของผม ผมก็เลยแบบ เออ คิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะแมส แล้วก็ไปๆมาๆเนี่ยก็มีคนอยากที่จะให้ผมอะเอามาสานต่อคือเล่าต่อนะครับ ซึ่งผมก็โอเคก็เห็นแล้วว่านำมาต่อยอดได้ ผมก็เลยเล่าต่อไปนะครับว่า เกมเนี่ยมันเป็นมายังไงบ้าง แล้วประกอบกับคลิปสุดท้ายที่เป็นบทสรุปเลยเนี่ย ผมก็ทำไป หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าเล่าเนี่ยมันก็มันปากนะฮะ แล้วก็อยากที่จะอัดเต็มเลย แล้วทีนี้เนี่ยก็มีคนเข้ามาดูบ้างอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าแมสอยู่นะครับในช่องผม แล้วก็เริ่มมีคนมาติดตามอะไรแบบนี้เยอะมากขึ้น ผมก็ว้าวเลยนะ เพราะว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลงหาคอนเทนต์อะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปรู้จักกับเกมที่คนในช่องแนะนำมา ผมคือแนะนำมาหลายคนอยู่ ผมลืมแล้วว่าใครประมาณ สองสาม คนนะฮะ ก็คือเกม เอ่อ ชื่อเกมที่อะไรวะ อ๋อ Yume Nikki อ่า ใช่ฮะ หรือว่าบันทึกฝันนั่นแหละ ซึ่งบอกเลยว่าก็รู้จักมาบ้างนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่เคยได้เล่น แต่พอลองเล่นเนี่ย vibe หรือว่าบรรยากาศแล้วก็การนำเสนอของเกมนั้นเนี่ย คือต้องบอกว่า โอ้โห โคตรจะว้าวเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละ ก็เลยได้ลองเล่นไปแล้วก็ทำคลิป ก็ถึงแม้มันจะแมสไม่มากนะฮะ แต่ว่าผมก็รู้สึกสนุกกับการได้ทำมันลงไปนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคลิปหรือหลายๆองค์ประกอบเนี่ย มันก็ทำให้ช่องผมเป็นผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็คือจะว่ายังไงดีล่ะ เหมือนผมก็ได้อะไรใหม่ๆ ทุกคนก็แนะนำเกมเข้ามา ผมก็ได้รู้จักเกมใหม่ๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในการทำคลิปเนี่ย ผมก็ต้องไปรีเสิร์ชข้อมูลหรืออะไรต่างๆ แล้วบางข้อมูลมันก็เชื่อมโยงกันอะไรแบบเนี้ย ผมก็ได้รู้จักมากขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่อง Cringe Channel ด้วยนะครับ ที่นำ Song of Saya หรือ Sayo no Uta เนี่ยนำมาเล่าแบบฉบับรวบรัดนะครับผม ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผมไปรู้จักกับ Cringe Channel ก็ตอนที่ผมทำ TikTok นะครับ ซึ่งทำ TikTok เนี่ยผมแค่ลงไปเล่นๆเฉยๆนะครับ เพราะว่าอยากที่จะลองดูในแบบแพลตฟอร์มคลิป Shorts อะไรแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็ได้ Cringe Channel เนี่ยเขาก็ inbox มานะครับว่าเออชอบการสไตล์ทำคลิป แล้วก็อยากที่จะมาให้ร่วมงานนะครับกับคลิปที่เขาสรุปก็ The Song of Saya นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ได้ให้เครดิตแล้วก็แท็กผมนะครับว่าถ้าอยากดูแบบฉบับเต็มเนี่ยก็มาดูช่องผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ยอดวิวของผมพุ่งพอสมควรเลยนะครับ ก็ในตอนแรกคนดูไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำนะฮะ แล้วทีเนี้ยพอคลิปของ Cringe Channel เขาก็ได้แบบว่าพุ่งๆนะฮะ ก็คือเกือบแสนวิวเลยทีเดียว มันก็เลยมีอิทธิพลต่อคลิปผมด้วย ทำให้คลิปผมเนี่ยก็มีคนดูเพิ่มขึ้นไปด้วย ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมที่ทำให้ฐานแฟนหรือเอ่อช่องเอ่อคลิปผมเนี่ยมันได้เอ่อขยายออกไปนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเกมเลยที่ผมอาจจะยังไม่พูดถึงนะครับ แล้วก็เอ่ออย่างเกมหลักๆเลยที่ถือว่าเป็นตัวชูโรงช่องผมอีกเกมนึงเลยเนี่ยก็คือ Black Soul นั่นเอง Black Soul เนี่ยคือในตอนแรกที่ผมรู้จักกับเกมนี้เนี่ย คือผมเห็นปู่โบ๊ทเล่นนะ Anibon อะ แล้วก็จากนั้นก็เลยสนใจเกมนี้นะครับว่าอยากจะรู้ว่ามันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร เพราะผมก็คลุกคลีกับเกม อาร์ พี จี Maker มาสมัยเด็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็นั่นแหละ เห็นว่ามันน่าสนใจดี บวกกับเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกม อืม นั่นแหละฮะ ก็คือเกม H นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เลยอ่ะสนใจอยากจะรู้เรื่องราวจริงๆของมันนะครับ ก็เลยทำคลิปซะเลย เป็นคลิปภาคแรกนะครับ ซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ดีจริงๆนะ แต่ผมรู้สึกเสียดายตรงที่ในช่วงท้ายเนี่ยผมทำลวกมากๆเลยนะครับ เพราะช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่าผมยังไม่โตพอนะครับ ก็ คิดว่าผม คือผมเห็นว่ามันสองชั่วโมงแล้วอะ ผมก็เลยกลัวว่าตัดไปเรื่อยๆมันจะเกินสามชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยรวบรัด แล้วก็คิดว่าคลิปนั้นเนี่ยคงไม่มีใครดูด้วยนะครับ ใครจะมาดูช่องกากๆแบบผมถูกเปล่า เออ ผมก็เลย นั่นแหละทำไปแบบลวกมาก แล้วก็รู้สึกเสียดายมากจริงๆ แต่ถ้าจะมาทำใหม่เนี่ยผมก็ ก็ดูก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดอีกสัก สองสาม ปีแล้วผมเกิดอยากเล่นจริงๆเนี่ย เดี๋ยวก็อาจจะมารีเมคทำใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน แล้วก็มีอีกหลายๆเกมเลยที่ ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำ แล้วมันเยอะมากๆเลยนะฮะ ผมก็จริงๆรู้สึกผิดนะที่บางทีไปสัญญาอะไรไว้กับทุกคนแบบว่าเออเดี๋ยวทำเกมนี้ให้หรืออะไรแบบเนี้ย แล้วผมลืมนะครับ คือต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนที่มีแบบแผนขนาดนั้นนะครับ ผมไม่สามารถที่จะวางตารางหรือว่าวางอะไรแล้วก็ทำตามแบบนั้นได้ขนาดนั้น ผมทำตามแบบอารมณ์ของผม คือถ้าในช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ได้อยากทำเกมนี้ มันก็ไม่ได้มีไฟทำเลยนะฮะ มันก็แล้วพอทำเนี่ยมันก็ออกมาไม่ดีด้วย แต่ถึงจะไม่ทำผมก็รู้สึกผิดที่ไปบอกว่าจะทำให้นะ แต่ว่าไม่ได้ทำอยู่ดีอะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหม คือ อืม ประมาณนั้นน่ะ มันก็เลยรู้สึกแย่จริงๆนะฮะ แต่ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าบางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อารมณ์ที่อยากจะทำ มันก็ ไม่สามารถที่จะทำออกมาดีได้ขนาดนั้นนะครับผม ซึ่ง อืม นั่นแหละ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่บางทีอาจจะทำให้ทุกคนผิดหวังนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของอนาคตของช่องเรานะครับผม ก็ อืม อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แต่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงในทางที่ผมเนี่ยอาจจะพยายามอัพคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับผม แล้วก็ พยายามมีวินัยมากขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับผม เพราะว่า อืม ผมก็ ในช่วง สาม เดือนที่หายไปเนี่ย ผมก็คิดคอนเทนต์หรือว่าอยากที่จะทำคลิปตลอดนะฮะ แต่พอเขียนไปแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าไม่ดีหรือว่าตัดต่อไปผมก็รู้สึก อืม แหม่งๆกับการตัดต่อของผมอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยไม่ได้ปล่อยคลิปออกมาสักทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ปล่อยคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยทำคลิปหรือว่าเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ซึ่งโปรเจกต์อะไรหลายอย่างที่ผมอาจจะสัญญาไว้กับทุกคนแล้วก็ผมทำไม่ได้เนี่ย ผมก็จะปล่อยไปนะครับไว้ในปีนี้ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกๆเกมที่คุณแนะนำมาผม ถ้าเกิดว่าผมชอบแล้วก็อยากที่จะทำเนี่ย ยังไงทุกคนก็ได้เห็นแน่นอนครับ แต่ก็ ผมจะเลิกนิสัยที่แบบสปอยละว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร พอบอกไปปุ๊บมันจะไม่มีอารมณ์ทำ ผมไปรู้ทริคมาอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราอยากทำอะไรเนี่ย เราห้ามบอกใครเลย ก็ทำจนกว่ามันจะเสร็จแล้วค่อยปล่อยนะฮะ เพราะว่าการที่เราบอกคนอื่นเนี่ยมันเหมือนได้เราบอกไปแล้วอะ ปลดปล่อยไปแล้ว แล้วมันก็ไม่อยากจะทำแล้วนะครับ เออ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกัน ถือว่ายาวพอสมควรเลย ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับ ทุกคนเก่งมากที่ดูคลิปวิดีโอผมจบ แล้วก็มีเกมอะไรหรือว่าเรื่องอะไรที่ผมลืมพูดไปเนี่ย ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งเลย ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ลงคลิปมา สาม เดือนแล้ว แต่ก็ตอบ member ทุกเดือนเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกคนด้วยที่ได้เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าได้เข้ามาให้กำลังใจกันในโพสต์ล่าสุดนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่อาจจะไม่ได้มาพูดคุยกันแล้วนะครับ ก็เข้าใจได้ว่าก็จะมีธุระหรือว่ามีชีวิตในแบบของตัวเองนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆ รักทุกคนจากหัวใจเลยนะครับผม รักมากจริงๆนะฮะ ผมไม่ได้พูดเล่นๆ คำว่ารักเนี่ยมันยากที่จะบอก แต่ถ้าบอกไปแล้วมันมาจากใจผมจริงๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคน มีหน้าที่การงานหรือการเรียนที่ดี มีชีวิต ที่สามารถเดินต่อไปได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังเศร้าหรือว่าไม่มีที่พึ่งเนี่ย ช่องนี้ก็ยังอยู่กับทุกคนเสมอนะครับ เพราะว่าผมไม่มีทางทิ้งทุกคนไปแน่นอน ก็ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ